นั้น อะไรก็ได้ นั้น
อืม
เอา
มันอันใหญ่มากอะของแบมแบมอะ
ขนม
ใช่ใหญ่มาก
ดู
ดู59 บาท
ได้
ใช่ 59 บาท
โอ้โห
ร้อนๆเลยเนี่ย
ที่ร้อน
ใช่
ร้อน
เดี๋ยวแบมแบมเราจะมาอะไรแบมแบม
เราเจอกัน
เรามาชิมกัน
รสชาติ
ว่ารสชาติเป็นยังไง ไหวไหมแบมแบม
ไม่ไหว
ไม่ไหว ทำไมอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ชิมสิ ให้แม่กินก่อนเนาะ ให้แม่ลองกินดูเหรอ แม่กัดนะ
อืม
อร่อยอยู่ คุณดูสิ ชีสเขาอร่อยนะ อร่อยนะ เดี๋ยวดูข้างในมันเป็นยังไง
อ๋อไอ้ด่านนี้ ไอ้บอกงไอ้ลูกกินเหล้าแล้วเนาะไอ้บอกง